แนวกินวันนี้ แจ่วปิ้ง ลูกชิ้นเฮาได้ขายจักไม้จักตอนนะ จะคือบ่มานแต่ใจ
อ้าวก็ได้จำนั่นนะ
ตาย
ได้ใบลอยใบหนึ่ง
ขนมมาเพิ่มพี่น้อง มีผู้ซื้ออยู่บ่ ฮะ เอาตังค์มาพี่ดู ใจกู เอาบ่กินน้ำข่อยบ่
น้องมีเครื่อง
ไม่ใช่น่ะจอกน้ำเขาได้เอามาอยู่น้ำกินหน่อยดิเขาได้น้ำคนนั้นน่ะผู้น้ำผู้สุกินน้ำโคกแท่น้ำลายตายเลยเนาะ แต่พวกเผาห่านนี่รูปจม
เราไปเปลี่ยนเงินมาไปเลย
ของกินก็สิประมาณนี้พี่น้อง
ลูกค้าจะมา
ไม่ใช่ โอ้ เราเป็นยัง มากับขาย เครื่องกินเอาไว้ก่อนลูกค้าต้องมาก่อนเสมอ
เห็นอยู่บ่เราเอาเงินไปคืน
นั่งน้ำหนึ่งบ่
เออสิแม่นติ
คุณใหญ่ๆบ่
เออสองคนย่างมา
ทอนเงินกับบ่ถือบ่
นั่นก็ได้เอา
ตายมาหาตอนมาแล้วกูสิย่อถวยแลนนี้ก่อน
สิออกแล้วนี่
น้ำจากชิปขายเนี่ย
กูกินน้ำดิ
มึงจะออกไปเฮ็ดหยังอีกกูจะเอาบักน่ะเข้ามากูจะไปเอาหมู
ห้ามกิโลเด้อ
มึงไปเอาแกลนเข้ามายังกันน่ะ
มากินข้าวมันจะผ่านกล้องกูนะ
กูจะเอาไปเอาบักน่ะเข้ามากูจะไปเอาหมูเนี่ย
อ่ะทอนเงินให้นะ 1,100พอดีบะเอา มึงจะไปใช้เวีย
ควรรถของ
น้ำยังกับน้ำเป๊ปซี่ปะ
กระทามหมดแล้วบ่
เออน้ำโค้ก
เอาพิเศษหรือธรรมดา
น้ำเมื่อตอน เอาขาแน่นอน
คันพิเศษได้มึงเสียได้หล่นจอกบ่
หมอแถมพอขาน้ำ
เขาบอกเอา
ไม่ยังเนาะ
<laughs> เขาแน่บางนาบ่ค่าเขาสิบ่ซื้อเลย มันสิมาเปลืองจอกคุณแหละ ก็มึงมาอย่างเดียว
ก่อนนะเฮ้ยในห้องไว้
เอากระซิบอัน ที่แปดกระท่อน
ตอนนี้คือหาเงินตอนนี้เลย
บ่มีบ่ บ่มีแล้วส่งมันขึ้นจะหน่อยจังให้น้องมันมาซื้อใหม่
เอามา
18 ร้อยให้จืออยู่ แล้วเจ้าจะย่างมาช่วยๆจังหน่อยเจ้าจะย่างมา
ไม่ได้
ยังล่ะ สี่มาลูก เท่าไหร่ 10เนาะ
กูบอกว่าอยากขี่โล
เอาตัวได้แน่ล่ะ
ฮะ
อ่ะรีบมา
โลเลย
ตัวนี้น้ำเนาะ นั่นก็พอเออบอกให้ก็ได้
กูชิชอบหมึกตอนขั้นอะไรแบบกูโจมถวยนี้เลยแบบนี้
ตัวได้แน่ เอาสามสีป่ะ
ขั้นมึงหมูหวับ
เอาทุกสี โอเค เฮ้ยตัดอันนี้ดู ตัดน้ำจิ้มให้ดู
กูซับหัวแล้ว
บ่ได้อันนั้นเนาะ
จะเอาตัดดู
เศร้าแล้วว่าเจ็บซ้ายนะมันทางซ้ายซ้ายนะ
มึงตัดมา
อ่าเนี่ย
ตัดไป
ชึบตัวนี้หาพันห้องกันมาทำเนาะเรียบร้อย อ่าพิเศษด้วยครับเพิ่มน้ำจิ้ม
ส่วนตามให้ยังทำเนาะ
<laughs> อ่าล่ะ
มันเศร้าได้ใจ
โอเคขอบใจฮะ
มึงกินข้าวแล้วเวียมึงคือไปจับหมา
เจอปฏิมาทีมห้าม
ไม่เพียงแล้วถามมันลูกแล้ว
อืม
บ่จ้า
อืม
อยากกิโล หามึง
กูก็ได้สองสามคำ
กูเฮ้ยเครื่องต
กินเลย กินเลยไป้เขาคอกหมูล่างดีๆเด้อ
น เออ มึงต้องทำความสะอาดด้วยเด้อพี่ใหญ่มึงจะบอกกินไง
นั่นดอก นี่อันหนึ่งบ่เอาเดี๋ยวนี้เอาหน่อยแท้
กินข้าวได้เลย
เฮ้ยใบลอยซื้อขนมอัน4,000อันเดียวบริหารพันเท่าไหร่จะทอนหมูเป็นเลย
โอเค
เอาอันนี้หา เอาอันนี้หา โอเค เอาอันนี้หา
หนาวเด้อ
ขอแล้ว หอแล้วก่อนนะ
ไม่ได้
เกมเงินไก่
เรียน
ฮะ
ขี่รถมา
โอเคเดี๋ยว
Thank you ครบบ่ฮะล่ะ
มันต้องกูไปเชียร์ของอาย
บ่ต้องทอนเนาะ
ไม่ไป
เอ่อทอนก็ได้ที่เนาะ
ผมใส่โค้งเลยอาย
ที่เราไปก็เลยร้อนเหรอ
มา
ว่าอุ้ย
มามา
ฮะ
อะไร
ว่าเงี้ยโค้งมาเมื่อคืนตอน9 โมง
แล้วแล้วมาน่ะ มาหน่อยแล้วแล้วเกี่ยวขา ช่วงมือเกี่ยวกันเหรอ
บอกกี่รถเงี้ยโค้งว่าเกิน
ไผ่
ของมึงกันพี่
เหี้ยนะ
ก็ว่าโอ้ยมันจะว่า
อะไรกูไม่ได้เขามากูมาเพื่อน
ผ่าผ่า
เออ กูมาเพื่อนสิ
มันย่อยจะแจ๋วกว่านะ
นี่สุดยอดไอ้สักโอ้
แต่ละคน
นอนอยู่หน้านั่งเพื่อนอยู่
นอนอยู่หน้าหน้าเสือรังใต้เตอร์นอนอยู่เทียง
เอาเรื่องนะ
ขาดแล้วก็จะขา
น้อย ก่อนเอามาวิ่งโคตรพ่อมึงนะ
จะขาก็ขาเลย
มึงจะสร้างอะไร
มึงไม่เจ้าละขาเขาจะแหลกทันเขาบอก
ท่านไหนบ่
อุ้ย
ท่านไหน
อันนี้อยู่อันนี้อยู่
ไอ้เบิ่ง กูจะรุดนี่ครับให้จนผูกเอาเครื่องเขาเรียบร้อยไว้แล้วมึงเบิ่งดู
เจ้ากว่า
ของมึงจะไปขากว่าจะดำเพื่อนอยู่
เรื่องว่าง
กูยอมแล้ว
ตอนแรกถอดหัวไปหาหรอก ถอดหัวไปนะ
อ้าวมึงกี่โล หวานแห้งอันนี้กูบอกว่าอั่วเครื่อง ถ้าอั่วมาให้กู
นี่
กูหมักไม่หวานแห้งแล้วหรอก
และโทรศัพท์เขาได้เก็บ
อืม
ไอโฟนอะไร
ไม่ป้อนอีกกี่
อืม
จะคิดดีๆเด้อ
ไอโฟนโอ้
เขาได้เก็บตันเนี่ยค่ะ เพิ่มมาให้ฮะเลย
โอ้
อืม มาแล้วตื่นแล้ว
เดี๋ยวมันมาจับอ้วน กินเลยมีกินวิ่งมา
โอ้โหโอ้โหม่วนไปแล้วป่ะ
บ่เห็นบ่แม่น
บ่แม่นให้มาโล
บ่แม่น
มาแล้วชื่ออยู่ดอกเดี๋ยวเธอมา ผู้ใดกันเนี่ยวะเขาไม่อยากไปทางนี้ไหน
จะได้จังหูว่าทอดเงินพิษ
อ๋อเขาทอนเดิน
คล้ายๆเครื่องมือเดียวก็อึกกระถือวุ่นวายทอดเงินพิษสนั่นผ่านพื้นพี่น้องเอ้ย
เขาทอนแต่ 41เขาทอนแต่50 53ตัวยิงอ่ะ สองคน นี่อาจจะไปทางนี้โมนี่ไปนี่ด่ะ
เออเดี๋ยวเขามาเองเขาดอกไม่ยากหรอกถ้าเขาไปนับเงินเห็นเขาก็มาเอง มืออื่นก็ยังมาเอาได้มืออื่นก็ยังมาเอาได้ตามได้ที่คล้ายเครื่องอย่างนี้
เสื้อดำแบบนี้ล่ะ สองคนดอก
แต่ทอดเงินเกินหรือทอดเงินบ่ครบ
ทอนนั้นบ่พอ
อืม
โทรหาเอ้ยแนมบัดนี้คือเบิดเครื่องตอนแล้ว
บ่แม่นเอื้อยมอสองยืนในประตูนั่นแหละ
เออน่าจะทำนองนี่ล่ะ ไปถามเราดูเออไปถามดูล่ะ ไปถามดูล่ะเลย เงินเจ้าหลายไปไหนว่าสิ50 53,000บ่ว่าสิคัน53,000ละเอาว่าสิจะเอาไปร้อยไปซื้อบ่ว่าสิ
โอ้ยให้เขานำมาหากูสิ มากินเบียร์ <laughs>
เอายังหำ
นั่ง
ขายนี่แหละ
ยังเขาติดเจ้าเจ้า
บ่ไอ้ถอนเงินผิดล่ะ
ได้ทอนให้มันนี่ก็ได้ประกาศหลิว
ไอ้ถอนเงินผิดก็เลยถอน
ทอดไหนหลิวหลิวก้าวหลแล้วมานี่กี่อ่ะ
เอาน้ำยัง
มึงเอาจ่อเขาได้หายเขาน่ะ
จอกสาม
สามบ่
โอ้ยบักควงมึงเอ้ย
นั่นอยู่จอ
จอกสาม
sorry sorry
10
จอกสี่มาสับให้ได้จอกสาม
เอาตักนะแม่บัดนี้อ่าฮะ
นะแรง
เอา เอาโอ้ย
เลย
ตัวนี้ใช่ป่ะตัวนี้วะ
เลยแล้ว
มาโลดมาโลดมาโลด
มายังลูก เฮ้ย เฮ้ยไปยังอ่ะนะ พระไปเห็นยังหายจะว่าหายโดยพระเห็นยังกระทำลูก พระเห็นยัง
นี่จอกสามไหม
บ่ แล่เลอมา
จอกสิบ
10
จอก20,000ก็มี
ก้นกระเปียก
เนี่ยเอาตั้งให้
เจ้ย
ตัวนี้วะ เอาตังค์ไหม
เขาเมื่อน่ะซะก่อนเด้อมาเป่าพะลอกพะล่มซะก่อนมันเลยดากเปียกออกมาเลย
มาทำเอาจอบสามบอก
อ่ะของจะหมักนี่
ตักเขาได้ตักก็สามเถื่อเลยยัง
ตายลูกค้าคนนี้เบิดนั่นนี่
แสดงว่ายังบอกกูพิษเนี่ย
จอกยังอันนั่นแหละ
จอกหา
เออเขาเรียกว่าจอกสามอีก
ไม่อยากได้นะ
โอ้จอกสามมันก็หอย องุ่น
องุ่นบ่นี่
แล้วสารไม่น้องไปเพียสารโทรศัพท์น้องเด้อ
ตัวนี้ได้เนาะองุ่นเนาะ
เด้นั่นตัวมันขายแล้วนะเออ
ผลไม้
เอาไปเฮ็ดหยัง
เฮ้ยโซรถน้ำเอาขึ้นไปเลย
ส่งก็ยังบ่ได้เปลี่ยนใส่แผ่นปอกแผ่นเพิดใหม่ให้มันมานั่งเล่นอยู่นี่มันมีบ่อนขังนะ ค่อยเอาได้อีกดอก
บ้านมัน แล้วว่าให้ติปเด้อ
ที่ไปเพาะตั้งช่างเถื่อก็ยังบ่
ลูกค้ามึงอย่าลวดลายกับมันนี่เจ็ดแสงกูได้แหละมื้อนี้หมอบ่สั่งสิได้คันหมอสั่งหาเบิดกูน้ำรถหมอปนจอกเดียว
เออ
3,000 น่ะ กูจนข้านปดมื้อน่ะกูก็ มึงหยุดได้นี่เหรอ
ถูกบ่เนาะ ต้องแกไปเห็นกันอยู่บ่เนาะ ก็สิแม่นนะ
ยังอีนางน้อยนั่นกับนางอันสั้นเนาะ 18,000
หมอหนึ่งมาใส่เลยเด้อ
บ่ได้
หมอ7,000มาใส่แต่หายังสามยังสอง
หมดยัดบัตรมาใส่หางสาม ขึ้นนักวิเอาวะ
มาเปลี่ยนส่งก่อนไปส่งเปียกนะไปเมื่อใส่สีดำมือว่านนี่นะใส่แป้มพอกแป้มเพิด
ลงมา
จังมาใหม่
มานั่งพี่ลงมานั่งพี่
จะไหนมาขี่มาตดอยู่นี่ ปั๊บลูกค้ากูมาซื้อน้ำปั่นมันเจ็บอะไร
มานั่งอยู่ในลงมาไว้
มันจะมาซิโร่ยังอีก เซ็ตมาถือใจขนมเพชรระบาดเบิดมืออยู่ก็
ผมเป็นกูเก่าให้มาบ้านนี่คนนี้เนาะ
โอ้ยหมดแดงไฟมาเปลี่ยนเครื่องไปก็กูจะช่วยกัน
เอาส่งมาให้ลูกแพมเพิร์สอันหนึ่งใส่แป้ง
ว้ายขี่กระเดือนมา
เอาไปไหมใจ ใจกี่มันจับกินนะฮะ
โอ้โห จับกินผีกระเดือนได้
หามึง ตอนนี้ว่ามันหายมันเจ็บ ย่างกินผม
ผมมา
แบบบ่ต้องวีเลยนะ
ส่วนอันเบิดในเต้ทั้งงอนนะ
เราสิครับไปอยู่บ่
ปกติมันจักหน่อยก็ยามัน
ส่งสีดำตัวมันใส่ว่านนี่นะ มันเปียกตัวนี้เปลี่ยนกัน ทั้งพื้นทั้งงอนนะยังไปบ่เบิดนะส่วนนั่นขึ้นนะรูปตีสอดตี อุ้ยนี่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  เออมันเป็นสิ่งมันเป็นอีหยังที่มุ่นมัดที่สุด
มึงถามกูอยู่ว่ากูเคยเกาผมมึงอยู่บ่
จากน้ำมึงนะ
อย่าตีอย่าตี
มีขนม มีขนมเบียดถือใจมีขนมเพชรถือใจอีกี่เลย
นั่นเด็ก บอกกูก็นั่งคิดเบื้องกูเกาบ่เป็นดอก
สำนี่แหละพี่น้อง